ກາບສະບາຍดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกันกับช่อง Phonevilay tsd เนาะมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ได้มาดำนาเนาะช่วยเอื้อย อยู่ที่บ้านนาบ่อ
เจ้าผิงเห็นบ่
เมืองไซบูทองเนาะ
ไผบัดอันลงเพจ
ดำมาดำนาช่วยเพิ่นมื้อนี้ก็
คือไอ้คำดำนาว่าสิว่า
ก็ใช้เวลาในการเดินทางมาก็สิประมาณยี่สิบนาทีเนาะแต่บ้านมันก็สิประมาณหว่างสองหลักเนาะทางก็อยากเปื้อนแหน่แต่ก็มาได้อยู่เนาะ
เวะเวะนี่เราตรงนั้นได้เงินแล้วเขาก็เฮ็ดก็ได้เงินเอ้าบ่ได้เมื่อยเนาะ
ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะมื้อนี้ก็มาดำนา นาก็นาดูดเนาะดูดน้ำขึ้นมาดำนี่ก็กำลังดำได้ไร่หนึ่งเนาะมาดำนี่ก็แล้วไปแล้วไร่หนึ่งเนาะดำก็สามคนเนาะก็บ่ได้จ้างเนาะก็ดำเองเนาะ
จ้างจ้างมาโลด <laughs> จ้างจ้างมาโลด
นี่ก็เอื้อยเนาะนี่ก็กำลังลงมือดำไร่ที่สอง นี่ก็แม่นอ้ายเขยเนาะกำลังดำไร่ที่สองดูดน้ำดำเนาะนี่ก็บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ก็บ่แดดท้องฟ้ามืดครึ้ม
กะดำนาฟากโลกขี้ดิน
หน้านู้นแน่เนาะน้ำก็บ่อยากถึงปานใดเลยดูดเอาน้ำหนองมาใส่เนาะถ้าว่าไผอยากดำก็มาดำได้เนาะ
ได้ได้อีกแล้วถ้าอยากแล้ว
มาดำช่วยได้เนาะ
เราเป็นโง่ที่เขาพี่บ้า
ดำก็ดำก็ดำได้เดี๋ยวสิขายไก่กินดอก
อืมเดี๋ยวสิฆ่าไก่ให้กินเพิ่นว่าเนาะ
ขายไก่กินดอก
นี่ก็นายดองเนาะเพิ่นกำลังดำก็ดำได้จักมื้อเลยเนาะนี่
สามโมง
หากะดำได้สามมื้อเนาะทุกคนนี่ก็
มือที่สี่นี่
นี่ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะที่ว่าเพิ่นดำก็ ดำก็สามคนเนาะมื้อนี้ก็สี่ทั้งคอยเองเนาะที่ว่ามาดำซอย แต่ก็ หน้าก็หน้าดินอ่อนเนาะหน้าอยู่นี่ก็ ถือว่าดำม่วนอยู่เนาะ หน้าก็
มาข้างหลัง ส่งขาด
ใครเห็นสงขาดบ่
เอาก็ปิ้นหน้าไป
ฮอดยามฤดูมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องเฮ็ดนา เฮ็ดก็สิบ่โดนเนาะประมาณดำก็สิประมาณเดือนหนึ่งเนาะก็คือสิแล้วเบิดเนาะ ยามเฮ็ดก็ ทุกข์อยู่เนาะแต่ว่ายามกินก็สบาย ลูกชาวนาทุกคนเลยก็ต้องเฮ็ดนาเนาะ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะ
ดินกลางชาย
คือเอื้อยเพิ่นว่าน่ะเนาะ สู้ต่อไปเนาะเป็นจั่งใดก็ไผที่ว่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็
ลำบากทำไร
ลำบากส่ำใดก็
จะถิ่มได้เขานั่นบอกก็ได้ ผู้เฮ็ดเฮ็ดเลยเมื่อยสิตาย
ชื่อก็จะซื้อชื่อถือหลายเหรอ
อาชีพชาวนาแต่ว่าบ่แม่นอาชีพที่ดีเนาะ
โอ้ยจะใช้มันบ่ได้เด้อ
แต่ว่าทุกคน
สองร้อยบาทเพื่อนเฮาบ่ได้ก้มหน้าเด้อ
ก็กินข้าวของชาวนาเบิดคุคนนั่นแหละเนาะ
เงินเขากิน
อืม
เขามันบ่ถือได้เขาเขา อ่าเรียน
บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีเนาะคือว่าบ่มีแดด
เจ็บแอว
อืมเอื้อยเพิ่นบาดเจ็บแอวเนาะดำ หน้าก็พอดีดำม่วนเนาะ กะเพิ่นก็บ่ใหญ่แต่ก็บ่น้อยเกินไป กะก็ได้อยู่ประมาณหว่างจักเดือนวะกะนี่ เดือนปลายบ่ กะประมาณเดือนปลายเนาะ กำลังใจให้เบิดทุกคนเนาะที่ว่า ที่ว่าเป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละไผที่ว่ามีอาชีพทำนาเนาะก็ให้สู้ต่อไปเนาะ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ เฮ็ดก็บ่โดนดอกทุกคนเอ้ย สิประมาณ เดือนหนึ่งซะดำก็ แต่ว่าบัดเราเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะแต่ว่าได้กินเบิดปีเนาะ
เดินหนึ่งเดินปลาย
เฮ็ดปีละเทื่อเท่านั้นเนาะบ่ต้องย้านมันเนาะ สู้ต่อไปหั้นล่ะ ดำแล้วอีกแล้วเนาะทุกคน นี่ก็ไฮ่ที่สองเนาะก็แล้วไป ก็อดก็เยือนหาแต่ตอนค่ำเนาะ ความพยายามอยู่บนใดความสำเร็จก็อยู่บนนั้น มีอะไรแหกมานำมื้อนี้ก็มาวอร์มมือ <laughs> ก่อนลงดำนาของเจ้าของ ไร่นาเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ไร่นาพี่ ดินอ่อนเนาะพอดีดำม่วน นี่ไร่ไร่ที่หนึ่งเนาะที่ว่าเริ่มดำ ตัวนี้ก็ไร่ที่สอง เพิ่นก็ดำดำได้ก็ หลายเติบเลยเนาะประมาณสิบกว่าไร่ละเพิ่นดำก็ สิประมาณหว่าง สองสาม มื้อขึ้นหลังเนาะ เพิ่นก็ดูดเอา ดูดน้ำดำนี่ บรรยากาศยามเช้าก็ช่วงประมาณเก้าโมงก็ยังบ่แดดปานใดเนาะ ถือว่ายังบรรยากาศดีลมพัดเย็นดีเนาะ พอดีดำม่วนซั่น บ่เมื่อยเนาะเพิ่นก็ดูดเอาน้ำนี่ก็คือจักรเนาะ ที่ว่าเพิ่นดูดเอา จักรดูดน้ำ พกพาสบายเนาะจักรเพิ่น ดูดน้ำจากไร่นาเนาะขึ้นอีกขึ้นใส่ไร่นา ที่ว่ามันโนน นี่ก็คือก้า ที่เพิ่นลกมามาแช่อยู่นี่ นี่ก็เริ่มไถ ไร่ที่สามเนาะ ที่ว่าได้ดูดน้ำขึ้น กำลังขาดนะตอนนี้ แต่ว่าน้ำก็บ่อยากพอปานใดมันโนนเนาะ น้ำยังบ่อยากถึงปานใด นี่ก็คือเอื้อยไปเนาะเพิ่นเมื่อยบ่นั่ง <laughs> สบายดีเพิ่นเด้อ
สวัสดี
เพิ่นอายกล้องอะเนาะ นี่ไร่ที่สามเนาะกำลังขาด อ้ายเขยเพิ่นกำลังขาย น้ำก็บ่อยากถึงปานใดเนาะทางโน้นมัน พอดีนาต้มเนาะนากะนาดินดากอยู่ บ่แข็งปานใด พอดีดำม่วนทุกคนนะ มื้อนี้
ฮะ ดูจะไม่ค่ะ
ส่วนนั้นแม่น้ำบ่ถึง ไอ้ดอกเพิ่นกำลังสาน้ำใส่
ลูกคือมาใส่ที่สุด
ได้ดูดน้ำขึ้นเนาะ นี่ก็เรียกว่าเฮ็ดฝนเทียม ใส่จักรดูดขึ้น ที่ว่ามันบ่ถึงเนาะน้ำบ่ถึง เลยว่าดูดน้ำขึ้นอีก ที่ว่ามันอยากนูน น้ำก็คือบ่ขึ้นเนาะ น้ำบ่ขึ้น น้ำนูนน้ำบ่ทั่วถึง ฝนก็ตกมาให้ก็ บ่หลายน้ำบ่หลาย ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเนาะน้ำก็ เร่งแห้งเนาะจังได้ขึ้นน้ำ คือว่าออกแห้งได้นี่ เร่งแห้งแห้งออกแห้ง ไวทันใจ ต้องทาคนก็ได้นะถ้าว่า เฮ็ดฝนเทียมดำเลย ออกแห้งขนาดทุกคนเลย ดูดน้ำจากไหนาคือว่ามีน้ำดูดขึ้นมาดำ เดี๋ยวจับขึ้นมาสีดเนาะ ให้เคยมัน ບັນຍາກາດກໍດີເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ດຳນາກໍບໍ່ເມື່ອຍເນາະ ດິນກໍອ່ອນ ນາກໍອ່ອນ ບັນຍາກາດກໍດີເດ້ມື້ນີ້ ນາກໍໃກ້ປາຍ ອັນນັ້ນແມ່ນນາຂອງເພິ່ນເນາະ ນາຂອງນາຍດອງນີ້ກະ ที่ว่ามีน้ำนี่ก็นาอยากต่ำแหน่ ที่จริงคือไร่ที่สามเนาะ ดำกำลังใกล้สิแล้วแล้วเนาะ กล้าพัดบ่พอซ้ำ ก็เลยยันบ่แล้วเนาะ กำลังดำสิแล้วกล้าบ่พอซ้ำเนาะ ไร่ที่สามนี่กะ บันยากาศก็ดีอะดีเนาะมื้อนี้กะ ลมพัดเย็นดี
ไร่นาบ่แข็งค่ะ
นาบ่แข็งเนาะคาดปลาเมี่ยนก็ได้เพิ่นว่า
ไร่นาแข็งนี่ว่า
นาดิน ดินเหนียวเนาะ ดินดาก
มามาเบรกมา เดี๋ยวจะมาดำ
มื้อนี้ก็มาช่วยเอื้อยเพิ่นเนาะ มาวอร์มมือเนาะก่อนดำนาเจ้าของ นาเจ้าของก็ยัง
เรื่อยบอกเกิดมื้อเดียวกัน
<laughs> ผู้แพทย์เนาะ เอื้อยก็คือว่าเป็นลูกแพทย์ <laughs> ลูกฝาแฝดกัน ออกมือเดียวกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นออกนำหลังก็เลยให้เป็นเอื้อยซะ
เสียหน้าเสียตา
เป็นน้องก็ได้คือกันเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ยังบ่หลายปานใด
จ้า
กล้าเบิดก่อน
จ้า
กำลังดำม่วนเนาะ <laughs> ตอนแลงอีก ขึ้นลกกาเนาะ มาดำอีก นาตัวเองก็ยังบ่ทันดำเนาะ เราก็ไถนาหุด ไถนาหุด กำลังสิแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลย ให้ ให้เขยเนาะเพิ่นไถท่า เลยมาดำช่วยเอื้อยอยู่ที่บ้านนาบ่อเนาะ ทางก็เปื้อนแหน่ทางมา แต่ว่าก็มาเนาะ น้ำเงินคำเป็นของนอกกายเนาะ น้ำใจเป็นสิ่งสำคัญ ช่วยเหลือกัน ก็สิได้ขึ้นแล้วเนาะบัดนี้ นี่ก็คือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ มาถึงฤดูกาลมาแล้วก็ต้องเฮ็ด นี่ก็ช่วงประมาณสิบโมงแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่มีแดดเนาะ ถือว่าบรรยากาศเป็นใจเลยเนาะ บรรยากาศเป็นตานอนขนาดเลย นาก็อ่อนบรรยากาศก็ดีเนาะ ก็สิได้ขึ้นแล้วเนาะมาวันนี้ มาวันนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามและก็เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอขอบใจ